สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกในช่องซิลรูปแบบนี้แล้วก็วันนี้เป็นแบบ part ต่อที่ได้ react ไปล่าสุดก็คือ The Wall ใช่ไหมของแจ็คกี้ที่น้องไปออกกับ ไปลองคู่กับพี่ซานิใช่ไหมแล้วก็ทาง 4nologue เขาก็ปล่อยเป็นเบื้องหลังมาวันนี้เราก็จะมานั่งดูเบื้องหลังกันนะครับทุกคนว่าตอนที่น้องไปออก The Wall เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างคลิปไม่นานแค่ประมาณ4นาทีเองนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วก็เมาท์มอยกันไปด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมไปจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน
สวัสดีจ้า
วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Workpoint นะครับ ในรายการร้องข้ามกำแพง
เกลียดหน้ากากอ่ะมันเป็นแบบว่า
ต้องปิดบังหน้าตา
มันเหมือนน้องยิ้มอ่ะ
ใส่เสื้อคลุม
มันเหมือนน้องยิ้มอยู่อ่ะ
ใส่หน้ากากห้ามให้คนอื่นรู้นะครับว่าผมเป็นใคร แต่ตอนนี้กำลังจะเข้าไปซ้อมร้องเพลงข้างในสตูนะครับ
<laughs> มันเป็นหน้าน้องยิ้มอ่ะ
เจอกันในสตูนะครับ
มันเป็นหน้ากากยิ้มอ่ะ ไหนชุดยาวเต็มตัวเลยดิ อุ้ย อุ้ยรายการก็ออนเร็วอยู่นะถ่าย26ออน15ป่ะ นี่น่ารักมาก เนี่ยฉันอิจฉาแดนเซอร์จริงๆ อ๋อก็ซ้อมกับครูสอนร้องเพลงอะไรอย่างนี้ไป
ตอนนี้นะครับ ก็
นู่นนี่นั่น
ซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซ้อมไปทั้งหมด2รอบ ไม่คิดว่า จะตื่นเต้นขนาดนี้ แต่ว่าเจอกัน
โอ้ยหล่อแล้ว แต่งตัวเร็วมาก นี่น่ารักอ่ะ อ๋อนี่ก็ standby แหละ อะไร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 อ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะคือเมื่อกี้น่ารักมากเลยเห็นไหมถึงเวลาถ่ายรายการแล้ว
เป็นภาพยนตร์
นี่นะฮะห้ามมองนะ นี่ครับ
มือหนาๆดูเป็นคนตัวใหญ่
ให้ใจขอทำไฟก่อน ได้ครับ
ดีอ่ะพอมันเป็น behind the scene แบบนี้ไปเลยอ่ะ น่ารักมากเลยแม่น่ารักมาก แล้วก็เป็นแบบภาพตอนนี้นี่น้องนั่งดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นี่ตอนนี้น่ารักมาก
ตอนนี้นะครับก็ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการร้องข้ามกำแพงทางช่อง Workpoint นะครับถ้าใครไม่ได้ดูก็ไปติดตามดูกันได้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า เป็นครั้งแรกเลยที่มารายการนี้แล้วก็ เหมือน จะต้องมาฝึก skill การโกหกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ได้แต่ยิ้มแล้วก็เออเออออยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมร้องข้ามกำแพง Workpoint นะครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ฝึกส skill นู่นนี่นั่นอันนี้น่ารักอ่ะมันเป็นแจ็คกี้ด้วยแหละ โอเคเนาะคืออันเนี้ยต้องชื่นชมว่าอันเนี้ยคือคอนเทนต์ที่ดีนะเวลาไปออกรายการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วถ้าแบบ มีโอกาสที่แบบได้ถ่ายเป็นแบบ behind the scene อะไรเงี้ยก็ควรถ่ายไว้แบบนี้มันก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีคืออย่างน้อยเราก็เห็นเป็นอีกมุมนึงถูกป่ะที่แบบแจ็คกี้ต้องแบบใส่หน้ากากนู่นนี่อะไรเงี้ยคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าคนที่จะไปเป็นนักร้องหลังกำแพงอ่ะเขาจะต้องทำแบบนี้แต่ว่าอันนี้เราก็เป็นมุมของแจ็คกี้ไงว่าแบบน้องรู้สึกยังไงอะไรบ้างไม่ใช่เห็นแค่แบบมุมตอนที่แบบเขาตัดมา on air อะไรแบบเนี้ยนี่ก็จะเห็นมุมที่น้องตื่นเต้นน้องรู้สึกนู่นนี่นั่นบางทีน้องก็จะอาจจะไม่ได้พูดในรายการทั้งหมดหรือว่าพูดในรายการทั้งหมดแต่ว่าบางทีก็โดนตัดไปอะไรเงี้ยแต่นี่คือน้องจะเป็นแบบความรู้สึกน้องเหมือนน้องพาเราไปด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับทุกคน ก็น่ารักเดี๋ยวผมจะแปะทั้งคลิป ทั้งลิงก์ behind the scene อันนี้ไว้ด้วยนะแล้วก็เป็นThe Wall ที่แจ็คกี้ไปออกด้วยนะครับทั้ง2ลิงก์เลยก็ไปเพิ่มวิวให้น้องกันไปดูหน้าน้องในคลิปนู้นคลิปนี้อะไรอย่างงี้นะครับทุกคนอย่าลืมไปดูน้องๆด้วยในคลิป Official ต่างๆนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องฟุกด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย น่ารักมาก
넌 마치 beautiful danger 쳐다볼 수 없어. 너무 눈부신 halo 눈을 가려봐도 숨겨봐도.